โพรไบโอติกกับการฟื้นฟูหลังการใช้ยาปฏิชีวนะ เวลาป่วยอักเสบ หรือมีการติดเชื้อเรื้อรัง แพทย์มักให้ยาปฏิชีวนะเพื่อ kill เชื้อโรค แต่ปัญหาก็คือ มันไม่ได้ kill แค่เชื้อร้าย แต่ยังทำให้จุลินทรีย์ดีตุยไปด้วย ผลลัพธ์ที่ตามมาคือท้องเสีย ท้องอืด ระบบขับถ่ายรวน ภูมิคุ้มกันอ่อนแอ ตรงนี้เองที่ทำให้โพรไบโอติกเข้ามามีบทบาท โพรไบโอติกช่วยฟื้นฟูหลังการใช้ยาปฏิชีวนะได้อย่างไร 1. เติมจุลินทรีย์ดีกลับเข้าสู่ลำไส้ เพื่อคืนสมดุล 2. ยับยั้งเชื้อก่อโรค แย่งพื้นที่และอาหารจากเชื้อร้าย ลดโอกาสท้องเสีย 3. ซ่อมแซมผนังลำไส้ 4. เสริมภูมิคุ้มกัน ทำให้ร่างกายฟื้นตัวเร็วขึ้นหลังการเจ็บป่วย ยังมีงานวิจัยสนับสนุนอีกว่า การใช้โพรไบโอติก ซัสคาโรไม โบราดิไอ ลดความเสี่ยงท้องเสียจากยาปฏิชีวนะ เด็กและผู้ใหญ่ที่ใช้โพรไบโอติกควบคู่กับยาปฏิชีวนะ ระบบขับถ่ายฟื้นตัวเร็วกว่า เคล็ดลับการทาน ควรเว้นอย่างน้อย 2 ชั่วโมง หลังการใช้ยาปฏิชีวนะ แล้วจึงค่อยกินโพรไบโอติกตามไป ควรเสริมพรีไบโอติกด้วย เช่นกล้วย หอมแดง หน่อไม้ฝรั่ง เพื่อเป็นอาหารเลี้ยงจุลินทรีย์ สรุปก็คือ หลังการใช้ยาปฏิชีวนะ ร่างกายจะเสียสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ ทำให้ภูมิคุ้มกันอ่อนแอ ดังนั้นการเสริมโพรไบโอติกคือทางเลือกที่ช่วยฟื้นฟู ระบบลำไส้ และคืนสมดุลสุขภาพให้แข็งแรงอีกครั้ง เพราะฉะนั้นอย่าลืมดื่มโพรไบโอติกกันทุกวันนะคะ